สวัสดีครับผมก็ชอบฟังครับท่านมหาพูดได้ดีขอบพระคุณมากครับคุณจรัญเมืองกาญ นะครับผมเมืองจันทร์ครับ คุณสมชายสุขเลิศผมฟังอาจารย์เบียร์ได้แง่คิดหลายๆอย่าง มาฟังมหากรุงอธิบายได้ปัญญาขึ้นเยอะเลยขอบพระคุณมากฮะเป็นตัวเรานี่แหละ แน่นอนครับ คือทุกท่านฟังใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระคุณท่านก็ดีนะฮะ หรือฆราวาสกล่าวธรรมะหรืออะไรก็ตามหรือท่านอ่านหนังสือหนังสือก็เป็นครูของเราได้อ่านหนังสือธรรมะเนี่ยหรือว่าท่านจะฟัง เทศ ทางโซเชียล ถ้าท่านฟังแล้วจะให้เกิดประโยชน์ ท่านต้องขบคิดพิจารณา นะครับ เหมือนกับเรา ยกมาหลายๆครั้งเหมือนกับเรากินถั่วอบอะฮะเราต้องขบต้องเคี้ยวมันจะได้ลดความมันของถั่วเข้าลิ้นของเรา ธรรมะเหมือนกันเราฟังแล้วเรามาพิจารณา เชื่อด้วยตัวเองเช่นบอกว่าความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันเป็นดียังไงมันเสียยังไงมันเสียยังไงความโลภอ่ะเขาบอกไม่โลภไม่ถูกลวงไม่หวงไม่เสียเปรียบ ความโลภนี่มันทำให้เราทุกข์นะบางคนนะลาภจูงโลภมีลาภแล้วยังจูงโลภเข้าไปอีกลาภได้เป็นส่วนที่ดีนะแต่ความโลภมันเป็นอกุศลฮะลาภเป็นส่วนที่ดี แต่ว่าลาภจูงโลภตรงนี้ต้องระวังใจฮะเรียกว่าสาธุสังวโรระวังไว้นั่นแหละดีนะฮะ เพราะฉะนั้น ในสื่อทุกวันนี้ท่านดูได้เลยแต่เราต้องผมนี่ไม่ใช่ดูบ่อยไม่ได้ดูประจำนะ สื่อบางสื่อดูแล้ว จิตมันเศร้าหมองผมจะไม่ดูเลยฮะเพราะอะไรฮะ ตัวเรามันสำคัญกว่าอย่างอื่นนะสื่อมันแค่ของภายนอกครับ ท่านฟังผมแล้วถ้าท่านมา หลังจากผมปิดลงแล้วเนี่ย หรือว่าทุกวันนี้ท่านฟังนะ จิตท่านสงบเป็นตัวของตัวเอง ถือว่าท่านได้ประโยชน์แล้ว แล้วก็ท่านได้ ความ สะอาด ด้วยศีล ความสว่างด้วยปัญญานะนัตถิสมาปัญญาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ได้ความสงบด้วยสมาธิถือว่าท่านไม่เสียทีแต่การฟังนั้นเป็นการเพิ่มพูนสติปัญญา แม้พระคุณท่านเทศนะท่านจะบอกเลยเมื่อสักครู่ที่ผมกล่าวผมจะต้องบอกวันที่ก่อน พระคุณท่านก่อนจะเทศนะฮะท่านจะต้องบอกศักราชก่อนอย่าขึ้นภาษาบาลีนะนะโมสามท่านจะก่อนตั้งนะโมท่านจะบอกศักราชก่อนคือบอกว่าวันนี้วันที่เท่าไรอะไรต่างๆเช่นว่าอิธานิตัสสะภควโตปรินิพพานาสาสนยุกาลคณนา อะไรนะสังลักเขตภาตินี่แล้วท่านก็จะแปลว่าสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัดนี้ล่วงแล้ว เช่นวันนี้นะ2567พรรษาปัจจุบันสมัย นะฮะ ปัจจุบันสมัย ธันวาคมมาศสุรทินที่ 14ใช่ไหมครับวันเนี้ยแล้วท่านก็จะว่าเลยอันบุคคลทำได้นี่เขาเรียกว่าบอก มันเป็นสมมุตินะให้รู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไรต่างๆขึ้นแรมเท่าไหร่แล้วท่านก็จะกล่าวว่าบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อประดับสติปัญญา เพราะนั้นการแสดงธรรมของพระคุณท่านอย่างน้อยให้ผู้ฟังได้เกิดสติปัญญาฮะสติความ รู้ตัวปัญญารู้คิดหรือสติความนึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวฮะ อันนี้สำคัญครับแต่ท่านฟังด้วยความมีสตินะถึงจะได้ปัญญา พระบาลีต้องบอกว่าสุดสูสังละพเตปัญญังฟังด้วยดีจะได้ปัญญา อันนี้ถ้าเราคิดในทางปฏิปักษ์นะตรงกันข้ามถ้าฟังไม่ดีมันก็ไม่ได้ปัญญานะ เพราะถ้าฟังด้วยดีนะ ก็ได้ปัญญาเพราะฉะนั้นฟังอาจารย์เบียร์นะถ้าไปฟังนะครับ บางคนชอบฟังนะทุกวันนี้นะสมัยก่อนหลวงพ่อนักเทศดังๆหลวงพ่อปัญญาทภิกขุหลวงพ่อพุทธทาสหรือว่าฆราวาสกล่าวธรรมะอย่างอาจารย์ ของผมแต่ผมไม่ทันเห็นนาวาเอกอ่อนบุญพันธ์เวลาไปแสดงที่ไหนเนี่ยเขาจะตามไปฟังกันเลยทุกวันนี้ท่านนั่งอยู่ที่บ้านนะฮะบางคนเลี้ยงลูกบางคนอยู่กับครอบครัว ก็ดูได้ดูตามสื่อได้ฟังได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ได้ประโยชน์นะก็ ขอสวัสดีนะครับนาตาลนะเข้ามาชมด้วยนะฮะ